คุณคิดว่ารถมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนขายดีที่สุดในเมืองไทย คำตอบคงหนีไม่พ้น Honda Wave เป็นรถรุ่นที่มียอดขายสูงมากในประเทศไทย โดยเฉพาะรุ่น Honda Wave 110i ซึ่งมียอดจำหน่ายต่อปีอยู่ที่หลักแสนคัน ตัวอย่างยอดขาย 5 อันดับแรกของรถจักรยานยนต์ Honda ในประเทศไทย ซึ่งเวฟครอง 2 อันดับแรกในปี 2023 มีดังนี้ Honda Wave 110i จำนวน 511,659 คัน Honda Wave 125i จำนวน 254,141 คัน Honda Scoopy จำนวน 218,113 คัน Honda PCX 160 จำนวน 146,212 คัน Honda Click Series จำนวน 114,202 คัน รวมแล้วตระกูล Honda Wave 110i และ 125i มียอดขายเกิน 750,000 คันต่อปี ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในตลาดรถจักรยานยนต์ของไทยอย่างต่อเนื่อง หมายเหตุ ตัวเลขข้างต้นเป็นยอดจดทะเบียนประจำปี 2023 ซึ่งเป็นข้อมูลล่าสุดและเป็นทางการ